ขณะนี้ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุมก.ขอนแก่น AM 1314 กิโลเฮิรตซ์ต่อจากนี้ไปท่านจะได้รับฟังรายการรอบรู้วิชาการเกษตรกับสวพ.3 ดำเนินรายการโดยทีมงานสถานีวิทยุมก.ขอนแก่นและสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 3 กรมวิชาการเกษตร สถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
สวัสดีค่ะภวินีเรืองจันทร์นักวิชาการเกษตรชำนาญการจากสถานีพัฒนาที่ดินขอนแก่นวันนี้นะคะทางสถานีพัฒนาที่ดินมีโอกาสได้มาร่วมงานกับสวพ3ขอนแก่นในวันนี้นะคะ วันนี้ทางพัฒนาที่ดินก็นำผลิตภัณฑ์ของกรมพัฒนาที่ดินเพื่อช่วยเกษตรกรในการลดต้นทุนและปรับปรุงคุณภาพดินมาแนะนำให้ทราบอันดับต่อไปอยากให้พี่ช้างช่วยแนะนำผลิตภัณฑ์ของกรมของเราค่ะ
ครับในส่วนของพัฒนาที่ดินนะครับก็มีตัวที่ไปเติมเต็มนะครับเพื่อให้ชาวบ้านได้ลดต้นทุนนะครับตัวนี้ก็คือเป็นปุ๋ยหมักที่พร้อมใช้แล้วนะครับนำมาแจกให้กับชาวบ้านนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับทางพัฒนาที่ดินของเราก็จะเป็นน้ำหมักชีวภาพพด2นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแทนปุ๋ยยูเรียนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับพัฒนาที่ดินนำไปแจกฟรีนะครับตัวนี้พร้อมใช้แล้วนะครับแล้วอีกตัวนะครับก็จะเป็น ตัวนี้คือตัวเก่งนะครับคือพด14นะครับไตรโคเดอร์มานะครับตัวนี้นะครับ1ซองสามารถที่จะ ละลายน้ำนะครับ กับ50 ลิตรนะครับสามารถที่จะไปใช้เพื่อป้องกันโรคโคนเน่าและรากเน่านะครับตัวนี้พด14เป็นตัวเก่งนะครับตัวนี้ตัวเก่งของพัฒนาที่ดินสามารถโชว์ได้ครับสำหรับในส่วนของการปรับปรุงดินอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น เมล็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสดนะครับตัวนี้ก็จะประกอบไปด้วยพวกถั่วพร้านะครับสโนแอฟริกันนะครับแล้วก็ปอเทืองนะครับในส่วนของการ อนุรักษ์ดินครับหัวหน้าครับก็จะเป็นหญ้าแฝก นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นหญ้าแฝกที่เราไปส่งเสริมในการป้องกันการชะล้างพังทลายของดินนะครับในการอนุรักษ์ดินและน้ำนะครับในส่วนต่างๆตัวนี้นะครับทางพัฒนาที่ดินของเรานะครับก็ได้ลงพื้นที่นะครับติดต่อเพื่อเป็นการลดต้นทุนนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งที่สังกัดอยู่ในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับไปร่วมไม้ร่วมมือกันทุกภาคส่วนนะครับอย่างวันนี้ที่ได้มาดีใจมากๆนะครับที่ทางหัวหน้าภาวินีเรืองจันทร์ท่าน ดร.ผอ.นะครับท่านดร.สุกัญญานะครับทวีจิตนะครับผอ.ได้มอบหมายนะครับให้เรามา ได้ประชาสัมพันธ์ในส่วนของพัฒนาที่ดินนะครับในส่วนนี้ก็ ต้องขอบคุณนะครับที่ ได้ติดตามทุกภาคส่วนทุกหน่วยงานครับขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ของเราก็เป็นบูธของกลุ่มถ่ายทอดเทคโนโลยีสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 3 นะคะ ซึ่งภารกิจหลักของเรานะคะในการดูแล ในการตรวจรับรองแหล่งผลิต GP พืช และพืชอินทรีย์นะคะของสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 3 ซึ่งดูแลทั้งหมด 11 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะ ซึ่งหลักการในการตรวจรับรองแหล่งผลิต GP พืชนะคะ ซึ่งก็จะมุ่งเน้นในด้านของ GP ซึ่งจะมีทั้ง GP พืชอาหารนะคะ GP พืชสมุนไพร GP ต้นอ่อนและพืชงอกนะคะ แล้วก็ GP ผำนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของ GP พืชอุตสาหกรรมนะคะ ที่เราตรวจรับรองอยู่นะคะ แล้วก็ยังมุ่งเน้น GP พัดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Monkey Free พัดหรือว่าการงดการเผาในพวกพืช สักครู่นะคะ ค่ะ ในเรื่องการเผาในพวกพืชจำพวกพืชอุตสาหกรรมต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังอ้อย แล้วก็ข้าวโพดเมล็ดแห้งค่ะ ในการตรวจรับรองของเรานะคะ เราก็จะมีการตรวจรับรองในเรื่องของมาตรฐานอินทรีย์ด้วยนะคะ มาตรฐานอินทรีย์เนี่ยจะแตกต่างจากมาตรฐาน GAP เนื่องจากว่ามาตรฐานอินทรีย์จะเป็นมาตรฐานที่ดูแลในเรื่องของการไม่ใช้สารสังเคราะห์ในปริมาณต่างๆนะคะ ใน ไม่ใช้สารสังเคราะห์ใน การปฏิบัติต่างๆนะคะ ในขั้นตอนการปฏิบัติของงาน เกษตรอินทรีย์นะคะ แล้วก็มีการป้องกันเพื่อไม่ให้สารสังเคราะห์ต่างๆ เข้าสู่ในพื้นที่ด้วยนะคะ การรับรองนะคะ เราจะรับรองแปลง GP เป็นรายพืชนะคะ ส่วนจะรับรองแปลง GP เป็นรายแปลงนะคะ ก็คือจะ รับรองทั้งพื้นที่นะคะ หลากหลายชนิดพืชนะคะ ซึ่งในการตรวจรับรองของเรานะคะ เราก็จะมีการมุ่งเน้นการพัฒนาเพื่อให้ ได้พืชอาหารที่ปลอดภัย โดยมีหัวใจสำคัญที่ในการพัฒนาเพื่อให้เข้าสู่มาตรฐานก็คือในเรื่องของความปลอดภัยด้านอาหารนะคะ ความปลอดภัยด้านอาหารก็คือปลอดจากสิ่งเจือปนนะคะ ปลอดจาก สารเคมีปนเปื้อนนะคะ แล้วก็ปลอดจากจุลินทรีย์ปนเปื้อนที่เกินกว่าค่ามาตรฐานนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่พวกเราดูแลในเรื่องของ GAP นะคะ แล้วก็ในเรื่องของคุณภาพนะคะ ผลิตผลผลิตภัณฑ์ที่ได้จะต้องเป็นผลิตผลผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะคะ ตรงตามที่ผู้บริโภคหรือคู่ค้าต้องการนะคะ และในส่วนของที่เรา เป็นหัวใจสำคัญอีกข้อก็ในเรื่องของการปฏิบัติงานของผู้ปฏิบัติงานนะคะ จะต้องเป็นการปฏิบัติงานที่ถูกสุขลักษณะนะคะ แล้วก็สามารถปฏิบัติทางการเกษตรได้ดี แล้วก็ไม่ ปลอดภัยจากส่วนต่างๆนะคะ ในส่วนของ อีกข้อก็จะเป็นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็คือจะเน้นการผลิตพืชต่างๆ ให้อยู่ร่วมกับสิ่งแวดล้อมให้ได้นะคะ การรับรองของเรานะปัจจุบันนี้เรารับรองอยู่ทั้งหมด 11 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะ เราก็จะมีในรายละเอียดต่างๆ ดังต่อไปนี้นะคะ ก็จะมี ในเรื่องของข้อกำหนดต่างๆนะคะ ในเรื่องของ GP พืชอาหารจะเป็น GP พืชที่รับรองมากที่สุดในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะคะ ก็จะเป็นมีอยู่ 8 ข้อกำหนดหลักๆนะคะ ก็คือในเรื่องของน้ำที่ปราศจากการปนเปื้อนนะคะ แล้วก็พื้นที่ที่ปราศจากการปนเปื้อนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการใช้วัตถุอันตรายที่ถูกต้องเหมาะสมนะคะ ในเรื่องของการจัดการต่างๆในมาตรฐานของ GAP นะคะ ได้อย่างถูกต้องเหมาะสมได้ผลผลิตที่มีคุณภาพนะคะ แล้วก็มีการเก็บเกี่ยว และการปฏิบัติหลังการเก็บเกี่ยวที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการพักผลผลิตและการขนย้ายที่ถูกต้องเหมาะสมไม่ก่อให้เกิดการปนเปื้อนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของบุคลากรก็คือในเรื่องของสุขลักษณะส่วนบุคคลของผู้ปฏิบัติงานนะคะ ที่จะต้อง ทำให้ผู้ปฏิบัติงานมีสุขภาพที่ดีนะคะ ในขั้นตอนการปฏิบัติงานนะคะ แล้วก็ในข้อที่ 8 ก็จะเป็นในข้อที่ บันทึกข้อมูล ซึ่งก็เป็นหัวใจหลักในการจัดทำ มาตรฐานนะคะ เพราะว่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ใช้ในการทวนสอบข้อมูลต่างๆ ให้เกษตรกรได้ ซึ่งสามารถที่จะขอการรับรองนะคะ ซึ่งเราก็มีหน่วยงานที่ให้การรับรองอยู่ประจำจังหวัดทั้งหมดนะคะ 9 จังหวัดนะคะ เราก็สามารถขอการรับรองได้ที่สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรประจำจังหวัดทุกจังหวัดนะคะ จะมีจังหวัดหนองบัวลำพูและจังหวัดขอนแก่นที่สามารถขอการรับรองได้ที่สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 3 นะคะ เบอร์ติดต่อนะคะ 043 465 130 ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มวิชาการนะคะ ได้มานำเสนอผลงานนะคะใน เรามีหน้าที่ในการที่จะวางแผนงานโครงการวิจัย และก็พัฒนาการผลิตพืชในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะ นอกจากนั้นแล้วเรายังมีงานวิจัยศึกษาพัฒนาทดสอบเทคโนโลยีการผลิตพืชในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ซึ่งวันนี้เราได้นำงานทดสอบวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีได้แก่พืชไร่ เช่น อ้อย มันสำปะหลัง ถั่วลิสง ถั่วเหลือง ถั่วเขียว ถั่วเหลืองฝักสด แล้วก็ข้าวโพดนะคะอันนี้จะเป็นตัวอย่างบางส่วนของงานทดสอบของกลุ่มวิชาการนะคะ นอกจากนั้นแล้วเรามีงานทดสอบร่วมกับเกษตรกรเมื่อได้ผลดีแล้ว เราจึงทำการขยายผลเทคโนโลยีที่ได้ผลของกลุ่มวิชาการเกษตร เช่น การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน การใช้พันธุ์พืชที่เหมาะสมในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นพืชไร่พืชสวนนะคะ นอกจากนั้นแล้วเรายังมีการใช้ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดศัตรูพืช ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ได้รับผลดี นำไปขยายผลสู่กลุ่มเกษตรกรนะคะ โดยกลุ่มเกษตรกรที่ทางกลุ่มวิชาการได้เข้าไปขยายผลยกตัวอย่างเช่น โครงการส่งเสริมพัฒนาอาชีพเพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกรนะคะ หรือว่าโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรนะคะ หรือว่าโครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่นะคะ หรือว่าโครงการบริหารจัดการการผลิตสินค้าเกษตรตามแผนที่เกษตร เพื่อการบริหารจัดการเชิงรุกนะคะ หรือว่า AgriMap ซึ่งเป็นโครงการที่เราร่วมบูรณาการกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนทั้งนี้เป็น เทคโนโลยีของกรมวิชาการเกษตรที่ได้รับการศึกษาวิจัยมาแล้วได้ ผลดีต่อเกษตรกร ซึ่งเทคโนโลยีต่างๆ เหล่านี้จะสามารถยกระดับ ผลผลิตของเกษตรกรในพื้นที่ได้นะคะ โดยการลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตได้ค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจในการใช้เทคโนโลยี ซึ่งเป็นผลงานของกลุ่มวิชาการ สามารถที่จะติดต่อได้ที่ 043 203 500 นะคะ ต่อ 106 หรือ 290 นะคะ
สวัสดีครับผมนายหฤษฎ์ พิธาธนบดีเจ้าพนักงานการเกษตรชำนาญงานครับจากกลุ่มควบคุมตามพระราชบัญญัติสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่3ครับวันนี้ก็จะมาแนะนำการเลือกซื้อปัจจัยการผลิตทางการเกษตรที่ถูกต้องนะครับก็คือ อยากให้ เลือกซื้อตามร้านที่มีใบอนุญาตขายอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็ร้านที่ได้รับการรับรอง Q-Shop นะครับแล้วก็ซื้อปัจจัยการผลิตที่ขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรนะครับ แล้วก็ไม่ซื้อสินค้าหรือว่าปัจจัยการผลิตจากพ่อค้าเล่นะครับหรือว่ารถขายเล่ตามชุมชนหมู่บ้านนะครับ ก็วิธีการซื้อก็สังเกตฉลากไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์หรือว่าปุ๋ยหรือว่าวัตถุอันตรายนะครับ อ่านฉลากอย่างถูกต้องในวิธีการใช้ด้วยนะครับสำหรับวัตถุอันตรายเพราะว่ามันเป็นสารเคมีนะครับ ก็ อยากฝากให้พี่น้องเกษตรกรซื้อปัจจัยการผลิต ตามร้านจำหน่ายที่ถูกต้องนะครับเพื่อจะได้สินค้าที่มีมาตรฐานนะครับและถูกคุณภาพ อย่างเช่นการเลือกซื้อวัตถุอันตรายทางการเกษตรนะครับสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงก็คือนึกถึงก็คือเราจะใช้ในกรณีไหนเราจะไปใช้ในการกำจัดแมลงหรือว่าศัตรูพืชนะครับมันก็จะมีบอกนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญในการสังเกตก็คือเลขทะเบียนนะครับที่ขึ้นกับกรมวิชาการเกษตรนะครับแถบสีก็สำคัญนะครับในการดูมันก็จะมีวิธีการใช้วิธีการผสมนะครับแล้วก็จะมีป้ายคำเตือนนะครับการเกิดพิษนะครับการแก้พิษเบื้องต้นนะครับแล้วก็ให้คำแนะนำกรณีที่เราได้รับพิษนะครับก็แนะนำให้อ่านฉลากสำหรับตัวของวัตถุอันตรายทางการเกษตรนะครับ ถัดมาอีกตัว ถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์พืชนะครับ ก็ จะมีเลขพอนะครับที่เขาจด กับกรมวิชาการเกษตร แล้วก็จะมีปริมาณ นะครับเมล็ด บริสุทธิ์นะครับ แล้วก็อัตราความงอกนะครับ ที่บ่งบอกแล้วก็มีวันทดสอบนะครับ แล้วก็สิ้นอายุทำพันธุ์นะครับ ก็จะระบุนะครับ แล้วก็ผู้รวบรวมนำเข้านะครับ แล้วก็ บางตัวก็จะมีสารเคลือบเมล็ดนะครับ สารคลุกเมล็ดนะครับ สารเคมีนะครับ เราก็ต้องอ่านดูฉลากด้วยนะครับ ส่วนปุ๋ยสังเกตที่ทะเบียนนะครับ ปุ๋ยก็จะมีปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็ปุ๋ยชีวภาพนะครับ มี 3 ตัวของกรมวิชาการเกษตรนะครับ ที่ขึ้นทะเบียนนะครับ ก็หลักๆเราก็ดูทะเบียนที่ขึ้นกับกรมวิชาการเกษตรนะครับ ก็ ดูผู้ผลิตผู้นำเข้านี่นะครับ ผู้จัดจำหน่ายนะครับ ก็หลักๆก็อยากแนะนำให้ใช้ปัจจัยการผลิตที่ ถูกต้องตามกรมวิชาการเกษตรนะครับเราก็ ไปซื้อตามร้านค้าที่เขาขึ้นขออนุญาต ขายอย่างถูกต้องได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างก็อยากแนะนำให้ไปซื้อที่ร้านค้า Q Shop นะครับ ที่เขาเข้าร่วมโครงการร้านจำหน่ายปัจจัยการผลิตที่มีคุณภาพนะครับ Q Shop ขอบคุณครับ
ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดขอนแก่นนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านทุ่มค่ะอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น โดยหน้าที่หลักนะคะของเราก็คือมีการส่งเสริมและก็พัฒนาอาชีพรวมถึงฝึกอบรมเกษตรกรรวมทั้งผู้สนใจนะคะที่สามารถที่จะ ฝึกอาชีพด้านการเลี้ยงแมลงเศรษฐกิจนะคะ วันนี้โดยหลักสูตรที่เรามีการฝึกอบรมก็คือหลักสูตรการเลี้ยงผึ้งนะคะ มีตั้งแต่ผึ้งพันธุ์ผึ้งโพรงชันโรงแล้วก็ครั่ง รวมถึงจิ้งหรีด แล้วก็แมลงโปรตีนก็คือ BCF อะค่ะแล้วก็มีอีกหลักสูตรหนึ่งนะคะที่ทางศูนย์ของเรานะคะที่ได้ดำเนินการอยู่ก็คือหลักสูตรการแปรรูปผลิตภัณฑ์จาก ผึ้งและสมุนไพรอะค่ะในวันนี้นะคะเราก็นำชันโรงซึ่งเป็นแมลงจิ๋วนะคะที่ช่วยในการผสมเกสรนะคะก็มีบทบาทสำคัญในการเพิ่มผลผลิตสินค้าเกษตรให้กับตัวกลุ่มเกษตรกร แล้วก็ผลผลิตผลพลอยได้ที่ได้ก็คือจะมีพวกน้ำผึ้งนะคะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์หลักที่เอามาโชว์วันนี้ รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากผึ้งแล้วก็สมุนไพรอะค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือตัวครั่งอะค่ะครั่งก็คือจะเป็นแมลงเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งที่ สร้างมูลค่านะคะทางเศรษฐกิจให้กับกลุ่มเกษตรกรก็เลี้ยงไม่ยากนะคะ ถ้าสนใจก็คือสามารถที่จะเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ รวมถึงแมลงโปรตีนนะคะ BSF นะคะในวันนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นพระเอกหลักก็คือเรื่องของจิ้งหรีดนะคะในภาคอีสานก็คือมีการเลี้ยงแล้วก็มีการสร้างอาชีพรวมถึงมีการสร้างรายได้ค่อนข้างที่จะสูงค่ะ ถ้าสนใจนะคะสามารถที่เข้าไปศึกษาเรียนรู้รวมถึงไปฝึกอาชีพอาหารได้ที่ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดขอนแก่นได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมดรมงคลอุตมะโทนะครับ เป็นนักวิจัยจากศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งชาตินะครับ หรือว่าสวทชนะครับ งานที่เรานำมาเสนอในวันนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยสารที่ใช้ในการฆ่าแมลงเป็นหลักนะครับ โดยเฉพาะสารที่ เชื้อรานะครับ เชื้อราฆ่าแมลงของเราเนี่ยเรามีข้อดีตรงที่ว่าภายในศูนย์พันธุวิศวกรรมหรือไบโอเทคของเราเนี่ยจะมีคลังของจุลินทรีย์จำนวนมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะสแกนหรือว่าสกรีนหาได้ว่าตัวไหนดีที่สุด สุดท้ายงานวิจัยส่วนนั้นก็ทำมานับเป็น 10 ปี แล้วก็เราก็ได้ตัวที่ดีที่สุดของแต่ละส่วนไปนะครับ ส่วนแรกก็คือเราได้เชื้อราฆ่าแมลงตัวแรกคือ Beauveria bassiana นะครับ หรือว่าเชื้อราขาวนี่ตัวนี้นะครับเราก็จะมีสายพันธุ์ของเราคือ 2660 ตัวนี้ก็เป็นอะไรที่เราทำมานาน แล้วก็ทดสอบประสิทธิภาพทดสอบ ความเป็นพิษต่างๆ นานาเนี่ยมานานนะครับ ตอนนี้เราก็พัฒนาเทคนิคอะไรต่างๆ เยอะแยะ แล้วก็มีการถ่ายทอดให้เอกชนนะครับ เอกชน มีหลายบริษัทที่รับไปนะครับ แล้วก็ ผลิตจำหน่ายอยู่ตอนนี้ ขณะเดียวกันเรายังเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทเอกชนเหล่านี้อยู่ เพื่อที่เป็นตัวรับประกันว่าเขายังผลิตได้ในคุณภาพที่ดีนะครับ หลังจากนั้นเราก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ เชื้อราฆ่าแมลงอีกตัวหนึ่งก็คือว่าเมตาไลเซียมนะครับ เราก็ได้สายพันธุ์อีกมาอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ ซึ่งประสิทธิภาพในการฆ่าพวกไรแดงเนี่ยดีมากนะครับ ดีกว่าบิวเวเรีย นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ่ายทอดให้กับเอกชนไปนะครับ ถ้าเกิดว่า ทางเกษตรกรหรือว่าผู้ที่สนใจนะครับ อยากได้ข้อมูลเพิ่มก็ติดต่อมาที่เราได้นะครับ ขณะเดียวกันเราก็ยังทำพวกไตรโคเดอร์มาอะไรต่างๆ ซึ่งมันก็สายพันธุ์ของเราก็พยายามที่จะปรับปรุงให้ดีที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ เราได้ถ่ายทอดให้เอกชน ขณะเดียวกันเราก็มีโน้ตฮาวมีความรู้ของเราอยู่ใน ศูนย์พันธุวิศวกรรมของเราอยู่นะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังมี NPV นะครับเป็นไวรัสที่ฆ่าแมลงนะครับ ไวรัสมันฆ่าแมลงได้เจาะจงมากเลยว่าไวรัสตัวนี้ฆ่าแมลงตัวนี้ ไวรัสอีกตัวหนึ่งก็ฆ่าแมลงอีกตัวหนึ่งขณะเดียวกันตอนนี้ที่เราผลิตจำหน่ายนะครับ ก็มีอยู่ 4 ตัวนะครับสำหรับหนอนกระทู้หอมหนอนกระทู้ผักนะครับข้าวโพดแล้วก็หนอนเจาะถั่ว ตอนนี้เราก็ผลิตแล้วก็ มีผู้ที่สนใจนำไปใช้อยู่ตลอดเวลานี่คือ Product ของเรานะครับนอกจากนั้นแล้วเรายัง ได้พัฒนาโปรแกรมนะครับโปรแกรมตัวนี้เรียกว่า Dashboard นี้หมายความว่าถ้าเกิดว่าท่านสแกนนะครับ QR code นี้ไปแล้วก็สมัครเข้ามาแล้วก็ท่านมีปัญหาว่าท่านปลูกอะไร นะครับมีปัญหาอะไรถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้าไปในแอปตัวนี้นะครับมีผู้เชี่ยวชาญจากทั้งในศูนย์ของเราจากอาจารย์มหาวิทยาลัยและจากกรมส่งเสริมการเกษตรกรมวิชาการเกษตรหลายๆท่านช่วยกันตอบคำถามให้เร็วที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านมีปัญหานะครับ เข้าสู่โปรแกรมตัวนี้ได้นะครับแอปตัวนี้จะช่วยท่านได้นะครับ
ค่ะสำหรับนิทรรศการวันนี้เราก็มีการแสดงเกี่ยวกับการป้องกันกำจัดโรคใบขาวอ้อยด้วยนะคะ ซึ่งโรคใบขาวอ้อยนะคะ เป็นปัญหาหลักของเกษตรกรชาวไร่อ้อยของเกษตรกรภาคอีสานอยู่ ทุกวันนี้นะคะ ซึ่งทางศูนย์วิจัยพืชไร่ของเราเองก็ทำการทำแปลงพันธุ์อ้อยสะอาด เพื่อให้เกษตรกรได้มีพันธุ์อ้อยสะอาดไปทดแทนพันธุ์เดิมที่มีการเกิดโรคใบขาวอยู่ในแปลงนะคะ แล้วก็มีทางศูนย์เราก็จะมีการทำแปลงผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังสะอาดด้วยนะคะ เพื่อให้เกษตรกรได้มีพันธุ์มันสำปะหลังสะอาด ต้านทานโรคใบด่างมันสำปะหลังใช้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ การผลิตพันธุ์พืชไร่หรือเทคโนโลยีการผลิตพันธุ์พืชไร่นะคะ สามารถติดต่อได้ที่ เพจนะคะของศูนย์วิจัยพืชไร่เอง แล้วก็ เว็บไซต์ศูนย์วิจัยพืชไร่ขอนแก่นนะคะ รวมถึงสามารถโทรมาสอบถามได้ที่ 043-203-506 นะคะ ซึ่งวันนี้ทางศูนย์วิจัยพืชไร่ขอนแก่นก็ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบูธของเรานะคะมาจากศูนย์วิจัยการเรียนรู้ทรัพยากรที่ดินและน้ำ จากคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะโดยวันนี้นะคะเราจะมานำเสนอการทดลองการวิจัยและผลิตภัณฑ์ที่ทำงานร่วมกับ Vermitech at KKU ค่ะ ศูนย์เรียนรู้วิจัยและพัฒนาไส้เดือนดินเพื่อการเกษตรและสิ่งแวดล้อมค่ะ ในวันนี้นะคะ ศูนย์ของเราจะให้คำแนะนำเกี่ยวกับ การเลี้ยงไส้เดือนดินเพื่อผลิตปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนค่ะปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนนะคะคือเทคโนโลยีชีวภาพอย่างง่ายของการผสมสารอินทรีย์ค่ะเราจะใช้ไส้เดือนดินค่ะในการเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบของกากของเสียแล้วก็ผลิตสารที่มีประโยชน์ออกมาค่ะ โดย การผลิตปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนนะคะ จะแตกต่างจากการใช้ปุ๋ยหมักชนิดอื่น ก็คือเราจะมีการใส่วัสดุปรับปรุงดินลงไปนะคะ ก็คือมูลสัตว์ค่ะ แล้วก็กากของเสียค่ะ แล้วก็จะมีถ่านชีวภาพนั่นเองค่ะ และผลผลิตที่ได้ออกมานะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนค่ะ แล้วก็ น้ำหมักมูลไส้เดือนนั่นเองค่ะ และการเลี้ยงไส้เดือนดินนะคะ สามารถทำได้ง่ายค่ะ แล้วก็ต้นทุนต่ำประสิทธิภาพสูงมีประโยชน์มาก แล้วก็สามารถทำได้ในระดับครอบครัวแล้วก็ชุมชนค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังมีการ ใช้แหนแดงนะคะ ในการบำบัดน้ำเสียอีกด้วยค่ะ ซึ่งแหนแดงนะคะยังสามารถเป็นอาหารของสัตว์อย่างเช่นไส้เดือนดินอีกด้วยค่ะ ซึ่งชี้เห็นเลยนะคะว่าแหนแดงนอกจากจะมีประโยชน์มาก แล้วก็ยังสามารถบำบัดน้ำเสียได้ดี และเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ดีในการบำบัดน้ำเสียนั่นเองค่ะ
ซึ่งทางศูนย์วิจัยของเรานะคะ ก็จะมีการเลี้ยงไส้เดือนดินนะคะ เพื่อวิเคราะห์วิจัย แล้วก็ลดมลพิษสิ่งแวดล้อมค่ะ หลักๆของศูนย์วิจัยของเรานะคะ ก็จะมีการเลี้ยงอยู่ 2 สายพันธุ์นะคะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นสายพันธุ์ Tiger Worm ค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นสายพันธุ์ American Nightcrawler ค่ะ สายพันธุ์ Tiger Worm นะคะจะมีจุดสังเกตง่ายๆนะคะ ก็คือจะมีตรงปลายเนี่ยค่ะจะเป็นมีสีเหลือง ส่วน จุดเด่นของมันนะคะ ก็คือลดมลพิษสิ่งแวดล้อม ลดความเป็นพิษหรือว่าการปนเปื้อนในดินได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นในน้ำก็ยังได้นะคะ ส่วนจุดเด่นของสายพันธุ์นี้นะคะ ก็จะสังเกตได้ว่านะคะ จะมีตัวที่ใหญ่นะคะ ก็คือสามารถผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือนได้ในปริมาณที่เยอะค่ะ ก็คือสามารถใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนทางการเกษตรได้ค่ะ อีกอย่างนะคะก็คือเรามีการทำระบบ vermifiltration ค่ะ ก็จะเป็นระบบบำบัดน้ำเสียนะคะ ก็คือจะมีชั้นของหินกวาดทรายนะคะ แล้วก็ชั้นของ vermicompost ค่ะ จากงานวิจัยของเรานะคะ ก็พบว่าสามารถลดสารอินทรีย์ในน้ำเสียได้จริงค่ะ อีกทั้งนะคะของเราก็จะมีกลยุทธ์การบูรณาการ เพื่อลดภัยแล้งของภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ก็คือขอนแก่นโมเดลลดแล้งค่ะ ก็จะเป็นการลดแล้งการแก้ไขปัญหาดินเค็มค่ะ ก็คือมูลไส้เดือนของเรานะคะ ก็จะเพิ่มความพรุนเพิ่มความการอุ้มน้ำนะคะ ซึ่งในดินเค็มนะคะ ก็จะเป็นดินที่แห้งกร้าน เป็นดินที่ไม่ค่อยพรุนค่ะ เพิ่มความแข็งแรงของระบบรากนะคะ หากเกษตรกรท่านใดนะคะ มีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook ศูนย์เรียนรู้และพัฒนาไส้เดือนดิน และสิ่งแวดล้อมคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ Vermitech @KKU ค่ะสำหรับวันนี้ของพวกเราขอขอบคุณค่ะ
ติดตามรับฟังรายการรอบรู้วิชาการเกษตรกับสวพ3ได้ทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 14:05 น.จนถึง 14:30 น.ทางสถานีวิทยุมก.ขอนแก่น AM 1314 กิโลเฮิรตซ์ออนไลน์ที่เว็บไซต์ www.ku-1314.com และ YouTube kuradio khonkaen.